เอาไปเลยงวด 6,800 บาทเริ่มต้นฟรีดาวน์กับ LDA ปี 2020 ไมล์เพียง 30,000 โลคันนี้นะคะ บอกเลยว่ารถสวยสภาพนางฟ้ามากๆได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ มาชมตัวรถกัน สีบรอนซ์เงินสียอดฮิตตลอดกาลอยู่แล้วนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะคันนี้มีเขี้ยวให้สีเขี้ยวนะต่อไปไทเทรถมาจากจังหวัดตรังนะคะตาไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมีให้ครบเลยล้อเดิมโรงงานนะคะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้นะคะ ได้โปรดและกรุณาเปิดใช้งานกันด้วยนะจ๊ะภายในเลขไมล์30,000 โลนะคะพวงมาลัย multi หนึ่งข้างนะคะ มีหน้าจอมีเกียร์ธรรมดานะคันนี้นะไม่ใช่เกียร์ออโต้เด้อเบาะผ้ารอบคันนะคะ แคปเปิดได้นะ ขึ้นง่ายลงสะดวกคันนี้บล็อกแม่แรงอยู่ ครบนะคะ ไม่สาบสูญไม่สูญหายเหมือนทุกคันนะอะสีเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโรงงานรับประกันไม่มีชนหนักที่ความเสียหายไฟไหม้ตัดต่อเลขภาษีตัดต่อเลขตัวถังนะคะ ออกไปแล้วทางร้านใบบัวมีรับประกันหลังการขายให้ดี1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะคะ ตาไฟท้าย LED สวยๆเลยมีกล้องถอยให้แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ งดงามอร่ามแท้มากนะรถนะคะเพิ่งเข้านะถ้าภายในมันยังเปื้อนอยู่ก็กราบขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะ ก่อนออกใบบัวทำความสะอาดให้ก่อนส่งมอบนะคะ แล้วก็มีรีวิวให้ด้วยก่อนจะเห็นรถตัวจริงนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่างวด 6,800 นะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถนะคะค่างวดเบาผ่อนสบายนะคะ เอาที่เราไหวเนาะลูกค้าเนาะนี่นะคะ ระบบความปลอดภัยเบรก ABS นะคะ สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะเทมเพลตอยู่ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายมาร์คช็อคอยู่ที่เดิมนะคะฝากระโปรงมีแผ่นกันความร้อนนะ ใครอยากได้นะคะ หารถใช้งานแนะนำคันนี้ได้เลยเรื่องไปโทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทางมาโทรมารับรถแน่นอนแจ้ว